ค่ะ พี่ชื่อพี่เหมียวค่ะ
พี่ชื่อพี่มินนะคะ พี่ชื่อพี่ชาติ
และพี่ที่อยู่ข้างหลังชื่อพี่ภูไดค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะวันนี้พี่จะมาทำกิจกรรมอะไรเอ่ย
เอ๊ะพี่พี่จะมาทำอะไรกันนะ
รู้ไหมคะ
วันนี้พี่จะมาทำกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย นั่นก็คือนักดับเพลิงน้อยนั่นเองค่ะ โอ้ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะพี่ไอชา
เขาอัดวิดีโอกันอยู่
ใช่
มาได้เลย
อุปกรณ์ของเราจะมี
ตรงไหนเนี่ย
กล่องที่
นั่งตรงนี้ก็ได้
เจาะรูแบบนี้ แล้วก็จะมีกระดาษใบพัด มีเทียน มีเทียน
โอ้เทียนที่
แล้วก็ มีไฟแช็กค่ะ
เทียนที่อยู่เซ็นทรัลนี่นา
ผมไม่ค่อย
อ้ออีกอย่างหนึ่งคือจะมี
ผมไม่ค่อยชอบไฟนะครับ
ลูกโป่งด้วยนะ
ลูกโป่ง
ลูกโป่งผมไม่
แต่อะไร มันมีกระดาษไฟแช็ก
ผมไม่ชอบไฟแช็กนะแต่ผมชอบพวกเทียนมากกว่า
ได้ค่ะ เด็กๆ เด็กๆ เคยสัมผัสลมกันบ้างไหมคะ
สันเธอได้ทำงาน
ไม่ไม่เคยเหรอคะ เด็กๆบอกว่าไม่เคยสัมผัสลม แล้วน้องวันใหม่เคยสัมผัสลมไหมคะ ยังไม่เคยเหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้พี่เหมียวจะพาเด็กๆไปสัมผัสลมกันเลยค่ะ พี่ไอชาคะแจกใบพัดกระดาษให้เด็กๆได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะด้วยนะคะเด็กๆค่ะ
หรือว่าบางทีน้องๆอาจจะเคยสัมผัสกับลมกันบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าน้องๆอาจจะยังไม่รู้ว่าลมเนี่ยคืออะไร หรือว่าลมมาจากไหนเกิดขึ้นได้อย่างไรใช่ไหม
แต่แต่ในวิทยาศาสตร์ป สี่ ผมเคยเรียนแล้วนะครับ
อ่า
ลมมันเกิดขึ้นจากธรรมชาติ
เดี๋ยวฟังพี่ก่อนลูกฟังพี่ก่อน
โอเคงั้นเราจะมาดูกันนะว่าลมเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร
เด็กๆ คะ พี่ไอชาคะ
อ๋อ
ขอใบพัดให้พี่เหมียว เด็กๆ คะ เราไปสัมผัสลมกัน ไหนเด็กๆ ลองเอาใบพัดมาพัดตัวเองสิ
อ้าวพัดลูก
อ่าลองลองพัดดูสิ
พัดตัวเอง
เด็กๆพัดพัดให้โดนตัวลูก
ได้ไหมคะ ไหนลองพัดตัวเองสิ แบบนี้
ชึบชึบชึบอ่าดูสิ
เกิดอะไรขึ้นคะ
มีลม
มีอะไรบ้างคะ
เด็กๆ ลม
ล
มีลมและ
ม
ตอบดัง
เด็กๆรู้สึกอย่างไรคะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
เย็น
เย็น
รู้สึกเย็น
ๆตอบด้วยลูก
ขึ้น
ขึ้น
เอ้ย
เย็นขึ้นเพราะว่ามีพัดลม
แล้วมีอะไรอีกไหมอ่ะ มีอะไรไหม
และมีอะไรอีกไหมคะ มีอะไรเกิดขึ้นอีกคะ
อุ้ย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  ล
มีลม
มเก่งมากเลยมีลมด้วย
ถูกต้องแล้วค่ะ มีลมเกิดจากใบพัด แค่นี้ไม่พอนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เหมียวเนี่ยจะแจกลูกโป่งสีแดงให้เด็กๆด้วยแล้วเรา
มีลูกโป่งด้วย
ลองมา ใช้ลมดูซิว่าลูกโป่งจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ของพี่ซีคะโอ้โหก่อน และเด็กๆนะคะ เอาลูกโป่งมาวางไว้ข้างหน้าตัวเองสิ ไว้ข้างหน้าตัวเองแบบนี้เลยค่ะและเด็กๆลองเอาไปพัดพัดลูกโป่งซิว่าเกิดอะไรขึ้น
ลูกโป่งวางลงค่ะ อ่าพัดเร็วพัดลูกโป่ง้ค่ะลูกโป่งมันทำไมคะ
โอ เป็นยังไงคะ
พี่บอก
ให้นะ
ลูกโป่งมันทำไมคะเด็กๆคะ
ลูกโป่งทำไมคะ
พอพัดลูกโป่งแล้วลูกโป่งมัน มันอะไรคะ
ลูกโป่งมันทำไมอ่ะ
ปิว
โอ้มัน
โอ้มันปลิว
ปิว
หืม
โอ้มันปลิวแล้วมัน
โอ้ย
และที่ลูกโป่งปลิวไปข้างหน้าเนี่ยเพราะเกิดจากอะไรคะ
อ๋อ
แรงอะไรคะแรงอะไร
เกิดจากลม
แรงลมใช่ไหม
พี่เสือบอกว่าเกิดจากแรงลม
โอ้โหพี่เสือเก่ง
พี่มิ้นบอกว่าเกิดจากแรงลมค่ะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้เด็กๆก็รู้แล้วว่าลมเกิดจากอะไร
พวกเราดูนะคะพวกเราดูนะ
ต่อไปเราจะมากิจกรรมต่อไปแล้วนะ อันนี้เราแค่ลองดูเฉยๆว่าลมเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็เพราะว่า
ลูกโป่งอันใหญ่
เราพัดใช่ไหมคะ เราพัดแล้วมันก็เลยเกิด
ชอบลูกโป่งอันใหญ่
เวลาเราพัดแล้วที่ลูกโป่งปลิวเพราะว่าเกิดอะไรคะ
เกิดอะไรพี่ๆตอบได้นะพี่ๆตอบตอบด้วยได้
ปลิวปลิวเกิดลมใช่ไหมคะ เก่งมาก
หนูฟังไว้นะลูก
ที่ลูกโป่งเคลื่อนไปข้างเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเพราะอะไรนะคะ
ลม
เพราะว่าลม
เยี่ยมมากเลย
แล้วต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมการทดลอง นักดับเพลิงน้อยเด็กๆพร้อมหรือยังคะ
อืมนักดับเพลิงน้อยแล้วนะลูกนะเดี๋ยวเชียร์นะ
พร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปพบกับพี่มินกันเลยค่ะ
อาโนเอ้ย อาโนมานั่งใกล้ๆข้างหน้าของทอฝันก็ได้อาโน
กิจกรรมนักดับเพลิงน้อยของเรานะคะ
นั่งหน้าของเชอรี่โท
ขั้นแรกเราก็มาเตรียมอุปกรณ์ของเรากันก่อนเลย อุปกรณ์ของพี่มิ้นนะคะ ก็จะมีกล่องหรือว่ากระดาษลังที่มีการเจาะรูไว้ด้านในนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีเทียนหอม หรือว่าถ้าเกิดเป็นที่อื่นอาจจะใช้เทียนธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็จะมีไฟแช็กแต่ว่าเด็กๆรู้ไหมคะว่าไฟไฟแช็กเนี่ยทำให้เกิดไฟได้ใช่ไหมคะเวลาเราจุด
อ๋อไฟ
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำกิจกรรม หรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับไฟเราต้องมีผู้ปกครอง หรือว่าพ่อแม่คุณครูคอยอยู่ข้างๆด้วยนะคะ อ่ะเด็กๆ move ให้หน่อยขยับให้หน่อยเดี๋ยวดู
อ่าขยับลูก
อ่ะอยู่อยู่ข้างๆก็ได้นะ ต่อไปนะคะ เรามาดูสิคะว่าลองมาทายกันดูสิคะว่าข้างในนี้เด็กๆคิดว่ามีอะไรอยู่ข้างในไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเลยใช่ไหมโหแล้วดูสิไม่เห็นอะไรเลยเป็นกล่องโล่งๆเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีอะไรเลย ครับ
แต่ว่า เราจะทำอย่างไรนะให้เทียนตรงนี้ดับได้
เด็กๆคิดว่ากล่องใบนี้จะสามารถทำให้เทียนดับได้ไหมคะ
ได้
ได้
เพราะว่า ความร้อน อ๋อ เพราะว่าความร้อนหรือว่าความไรนะงั้นเราลองมาดูกันดีกว่านะคะเรามาเริ่มทำการทดลอง
อ่ะอย่าเพิ่งค่ะน้องน้อง
อ่ะเด็กๆระวังนะคะ
เด็กๆอยู่ห่างพี่บอกว่าอยู่ห่างไฟ
ยืนยืนขึ้นนะคะอ่ะนั่ง มองเห็นไหมเด็กๆเห็นไหมคะเห็นชัดไหมทุกคน
เห็นไฟนะ
อ่า เออเห็นชัดแล้วนะเด็กๆคิดว่า กล่องใบนี้จะสามารถดับเทียนได้ไหมอ่ะ
ได้
โอ้ได้งั้นเราเริ่มกันดู
งั้นเรามา
เริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้พี่มิ้นด้วยนะคะ
อ่าพี่มิ้นลูกเป็นกำลังใจให้พี่มิ้นนะลูก
เด็กๆพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
ได้ไหม
อุ้ยยังไม่ดับเลยอ่ะทำไงดี
พี่มิ้นคะออกแรงเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะงั้นพี่มิ้นจะลองออกแรงเพิ่มดูนะคะ
โอ้โห
สู้นะคะ
ครับ
ถ้าพี่มิ้นพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
ว้า
อ่ะ
ว
ไฟดับเทียนดับแล้ว
เออดังๆลูกปรบมือดังๆเลยลูก
และเด็กๆล่ะคะอยากมาเป็นนักดับเพลิงน้อยด้วยกันไหมคะ
อ่าคนไหนอยากเป็นนักดับเพลิงน้อยบ้างโอ้โห
อยากครับ
โอ้โห
อยากทุกคนเลยถ้างั้นขอทีละคนได้ไหมคะเริ่มจากฝั่งขวามือก่อนได้ไหมคะออกมาทีละคนได้เลยครับ
เฉ เฉพาะห้าคน เฉพาะห้าคนที่เด็กกี้เลือกไว้นะลูกนะ อ่าเพื่อน
อ่ะที่เหลือยืนดูก่อนนะคะยืนเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ
น้องสมายพร้อมหรือยังคะ น้องสมายพร้อมแล้วเพื่อนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องสมายด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
สู้ๆนะ
ได้เลย
โอ้ดับยังดับยัง
ออกแรงอีกนิดนึงได้ไหมคะหนึ่งสองสาม
อีกนิดหนึ่งลูกอีกนิดหนึ่ง
แรงน้อยจัง
ว้าว
ออกแรงเยอะๆได้เลยค่ะ
เอาเล็กเอาเยอะๆเลย
งั้นขอขอขอขยับเข้ามาให้ใกล้ๆน้องหน่อยนะคะ
เอาให้เหมือนพี่เลย ค่ะ
น้องน้องจะได้ ดับเทียนได้เร็วขึ้น
ถ้าน้องสมัยพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม ได้เลยค่ะ
เทียนอยู่ไหน
แรงแรงเดี๋ยวพี่ช่วย
หนึ่งอ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยนะคะ
พี่ช่วยนะลูกนะ
หนึ่งสองสามไป
ซ้ำ อึ๊บ อึ๊บเอ๊ะตบมือหน่อยค่ะ
ว้า ว
ใช่
เมื่อกี้นะคะที่เทียนที่เทียนยังไม่ดับอาจจะเป็นเพราะว่าน้องสมายออกแรงน้อยเกินไป
นะคะฟังนะลูก
แต่ไม่เป็นไรนะคะแต่เทียนก็ยังกระพืออยู่ใช่ไหมแบบว่าไปไปมามาใกล้จะดับแล้วใช่ไหมคะอ่ะงั้นคนต่อไปได้เลยค่ะ ขอบคุณน้องสมายนะคะ ฝั่งนี้ได้เลย
คนต่อไป
น้องวันใหม่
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 เด็กๆทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องวันใหม่ด้วยนะคะว่าจะ เทียนได้หรือเปล่าน้องวันใหม่พร้อมหรือยังคะ
แล้ววิธีการทำอย่างไรคะเมื่อกี้เอามือทั้งสองข้างตีไปตรงด้านข้างกล่องนะคะแรงๆเลยนะ
แรงๆสู้ๆ
น้องวันใหม่พร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
สองสาม เฮ้ย
โอ้
ยังไม่ดับออกแรงอีกนิด
ยเอาอีกเอาอีก
ออกแรงอีกนิดนึงหนึ่งสองสาม
แรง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  เย้เกือบแล้วเกือบแล้ว
แสดงว่า พี่ต้องช่วยใช่ไหมคะ
อ่าพี่ช่วย
หนึ่ง
สอง
สองสาม
เย้
ว้า
เทียนดับ
ว เก่งมาก
ขอบคุณค่ะน้อง
ขอบคุณน้องนะคะ
ไปน้องบิลลี่
ต่อไปคนต่อไป
ตรงหรือยังคะพี่มิน
น่าจะตรงแล้วนะคะพี่เหมียว
เดี๋ยวผมช่วยดูให้ โอเคน้องบิลลี่พร้อมหรือยังคะ ถ้าน้องบิลลี่พร้อมแล้วหนึ
หนึ่งสอง
่งสองสาม
ว้าวอีกนิดนึง
ออกแรงอีกนิดนึงหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สาม ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวมีพี่มินช่วยอีกหนึ่งสองสาม
สอง
ว้า
ปรบมือให้น้องบิลลี่หน่อย
ว
ขอบคุณค่ะต่อไปใครเอ่ย
โอเคมาครับ
ครั้งเดียวแน่ ครั้งเดียวแน่แน่มีพี่ชินแต่เพราะว่าออกแรงเยอะ แต่เราพี่ชื่ออาคิน
อ่าลองดูพี่อาคินสิคะว่ากี่รอบเทียนจะดับ
ถ้าพี่อาคินพร้อมแล้วหนึ
หนึ่งสองสาม
่งสองสาม
ว้าวครั้งเดียวดับ
ครั้งเดียวเทียนดับเลยเก่งปรบมือให้พี่อาคินหน่อยค่ะต่อไปพี่เสือพี่เสืออยากออกมือไหมคะ
พี่เสือ
พี่เสือออกมือได้เลยค่ะ
ที่สุด
อาคินอาคิน
เรา
เต็มฝันเต็มฝันจ๋าเต็มฝันไปมองใกล้ๆได้ลูกไปหาครูเอ็กซ์
พี่
เยอะๆได้เลยนะคะพี่เสือ
ลูก ไปติดกับซีดลูก
ถ้าพี่เสือพร้อมแล้ว
มินนี่
หนึ
หนึ่
มินนี่
่ง
งสอง
ถอยถอยนิดนึง
สองสาม
สาม
ว้าวเอาอีกไหม
ไฟเกือบดับ
ออกแรงเยอะๆเลยค่ะ
ว้า
โอ้
ว เก่งมากพี่เสือและคนสุดท้ายของเรา
พี่ซี
คน
อ่ะพี่ซี
ซีสไปโอ
น อ่ะพี่ซีน
้ยซิดได้แล้ว
ออกแรงเยอะๆได้เลยนะคะ
ซิดเอาเต็มที่เลยลูก
พร้อมหรือยังคะ
เต็มที่เลยนะมีแรงเท่าไหร่
หนึ่ง
หนึ่ง
ใส่ไปให้หมดเลยนะ
หนึ่งสองสาม
แรงแรง
ดังๆหน่อยค่ะ เก่งมากขอขอบคุณน้องๆทั้งห้าคนนะคะ
เด็กๆทั้งห้าคน
ที่มาร่วมทำกิจกรรมกับเรา
เด็กๆกลับมานั่งที่ได้เลยค่ะ กิจกรรมเป็นอย่างไรบ้างสนุกไหมคะ
ตอบดังๆลูก
สนุ ก เรามาทบทวนกันดีกว่า เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเราทำอะไรไปบ้าง
ทำอะไรเร็วๆตอบเร็ว
เราทำอะไรกันนะอันแรกอ๋อใบพัด แล้วเราเอาพัดมาพัดลูกโป่งใช่ไหมคะ
ชีสเสือตอบดังๆลูก
ใช่ครับ
แล้วลูกโป่งเกิดอะไรขึ้นคะ
อ่า
กัดบิว
ปิ ว ปิว และที่ลูกโป่งปลิวเนี่ยเพราะอะไรคะ
น้องเฟรมฟังพี่นะน้องเฟรม
เกิดลม
เกิดจากลม
ฟังพี่ลูก
ใช่ค่ะเด็กๆ ที่ลูกโป่งเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเนี่ย เกิดจากลมเด็กๆรู้ไหมคะ มีอากาศอยู่รอบตัวเราเลย อากาศเนี่ยจึงทำให้เกิดลม เด็กๆเอาใบพัดมาพัดลูกโป่งเนี่ยจึงทำให้เกิดลมและลูกโป่งเนี่ยจึงเคลื่อนที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้านั่นเองค่ะ และเด็กๆคะที่เทียนของเราดับได้เนี่ยเพราะอะไรคะ
ลม
อ่าตอบดังๆลูกแรงลมลูก
ลมไม่จับ เพราะ เพราะแรงอากาศแรงลมครับ
อ๋อ ก็เป็นเพราะว่าข้างในนี้มีอากาศใช่ไหมคะ ตอนแรกเด็กๆบอกว่าข้างในนี้ไม่มีอะไรเลยดูว่างเปล่า แต่ที่จริงแล้วข้างในนี้มีอากาศอยู่ ใช่ แล้วก็รอบตัวนี้มีอากาศอยู่ แล้วพอเรานำมือมาตบกล่อง ก็จะเกิดแรงลมออกมาใช่ไหมคะ เมื่ออากาศมีเยอะๆข้างใน ก็จะเกิดแรงลมออกมาค่ะ
ใช่ค่ะ จึงทำให้เทียนดับนั่นเอง กิจกรรมก็จบลงไปแล้ว พี่เหมียวขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจทำกิจกรรมและตั้งใจฟังที่พี่เหมียว พี่มิ้นและพี่ไอชามาทำกิจกรรมในวันนี้ ขอขอบคุณค่ะที่เด็กๆตั้งใจทำกิจกรรมและตั้งใจฟัง วันนี้พี่ๆก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เด็กๆขอเสียงปรบมือให้พี่ดังๆเลยค่ะ